สามหมื่นหกพัน ชายชราขมวดคิ้วและกล่าว ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะสามารถชดเชยทุนที่ลงไปได้ เราลงทุนไปมากในการเปิดตลาด ซูซื่อหลานชำเลืองมองชายชราแล้วพ่นลมเย็นชา ถ้าเราผูกขาดตลาดนี้เรายังต้องกังวลไหมว่าจะขาดทุน สิ่งที่เราต้องการคือส่วนแบ่งการตลาด ซึ่งอยู่เหนือร้านอื่นๆ ท่านอยู่กับท่านพ่อมาหลายปีทำไมท่านถึงมองเส้นทางการตลาดเช่นนี้ไม่ออก สามหมื่นหกพันเหรียญธาตุครั้งที่สาม ขาย เมื่อพวกมันพูดจบการประมูลก็จบลงพอดี รูปแบบวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลาขายในราคาสูงถึง สามหมื่นหกพัน เหรียญธาตุซึ่งเป็นราคาที่น่าทึ่งมาก ค่าใช้จ่ายในการผลิตส่วนใหญ่อยู่ที่แก่นแท้พลังสายเลือดจระเข้มิติเวลาเพียงหยดเดียว ใช่ใช้เพียงหยดเดียวและวัตถุดิบที่เหลือไม่ใช่สิ่งล้ำค่าหายากอะไร และที่เหลือคือค่าแรงของถังซาน ถังซานถอนหายใจ สามหมื่นเหรียญธาตุกำไรที่จะตกมาถึงมือของเขาจะสูงถึง สามหมื่นเหรียญธาตุและจำนวนเหรียญที่ถูกหักไปโดยร้านกวางวิญญาณก็มหาศาลเช่นกัน การประมูลในวันพรุ่งนี้จะมีทุนเพียงพอสำหรับเขาที่จะประมูลสมบัติที่ต้องการอย่างแน่นอน สามหมื่น สามหมื่น ถังซานนั่นนั่นคือสามหมื่นเหรียญธาตุ แม้แต่องค์กรของเราก็ไม่เคยทำกำไรมากขนาดนี้มาก่อน เสียงของจางห้าวซวนตื่นเต้นเล็กน้อยเมื่อเขาส่งสัญญาณเสียง ถังซานกล่าว อาจารย์ใจเย็นๆเราจะใช้เหรียญพวกนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในวันพรุ่งนี้ เงินทองเป็นของนอกกายและสิ่งสำคัญที่สุดคือการแทนที่มันด้วยสิ่งที่เราต้องการ อืมอืมแล้วแต่เจ้า ตอนนี้จางห้าวซวนไม่รู้สึกกังวลกับเรื่องที่ถังซานใช้เหรียญจำนวนมากไปกับแก่นแท้พลังสายเลือดวายุพักปีกทอง เพราะพวกเขารวยแล้ว ในท้ายที่สุดหมายเลขหนึ่งเก้าคือผู้ชนะการประมูลแผ่นรูปแบบวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลา และผู้ที่นั่งอยู่ในถ้ำประมูลหมายเลขหนึ่งเก้าในขณะนี้คือผู้จัดการเขตราชสำนักบรรพชนของร้านเทียนตง ใบหน้าของเฒ่าแก่อ้วนมืดมนเล็กน้อย มันสื่อสารกับภายนอกอย่างต่อเนื่องผ่านผู้สื่อสาร อะไรนะไม่พบเบาะแสอะไรเลย อืมเป็นไปได้ไหมว่ารูปแบบวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลาถูกสร้างขึ้นโดยคนของร้านกวางวิญญาณ ไม่ว่าจะใช้วิธีอะไรให้ตรวจสอบต่อไป และข้าต้องการรู้ที่มาของแผ่นรูปแบบ ถ้าเจ้าหาไม่พบไม่ต้องไสหัวกลับมา สามหมื่นหกพันเหรียญธาตุ นี่แทบทำให้มันเลือดตกใน แต่มันอดไม่ได้ที่จะประมูล รูปแบบสายเลือดจระเข้มิติเวลานั้นน่าสนใจจริงๆ ในมุมมองของมันคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งนี้อยู่ที่การวิจัย คุณสมบัติที่ปรากฏได้พลิกโฉมกระบวนการฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นเผ่าอสูรหรือเผ่าวิญญาณ มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถควบคุมพลังสองสายเลือดได้ในเวลาเดียวกัน โดยทั่วไปแล้วมีเพียงการสืบทอดสายเลือดของพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันเท่านั้น จึงจะมีพลังสองสายเลือด กรณีนี้การสืบพันธุ์ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเผ่าที่อ่อนแอและมีขนาดเล็ก เพราะยิ่งเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งการต่อต้านกันระหว่างสายเลือดก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น นี่เป็นกรณีเดียวกับการต่อต้านกันของสายเลือดอสูรไลเกอร์ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของรูปแบบสายเลือดในตอนนี้ หมายความว่าแค่ต้องพกพาแผ่นรูปแบบนี้ไว้บนร่างกาย และใช้พลังสายเลือดของตัวเองเพื่อกระตุ้นพลังสายเลือดของรูปแบบ นอกจากนี้รูปแบบสายเลือดสามารถทำให้ผู้ใช้ มีระดับสายเลือดที่สูงกว่าตนเองได้ และการกระตุ้นความสามารถระดับสูงเหล่านี้ไม่ต้องการฐานการฝึกฝนที่สูง นี่เทียบเท่ากับเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ ในตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าคู่แข่งเอาแผ่นรูปแบบนี้มาจากไหน แต่มันเข้าใจดีว่าหากสิ่งนี้สามารถผลิตได้ในปริมาณมาก มูลค่าของมันจะสูงกว่าสินค้าทั้งหมดในตลาดโดยไม่จำกัดเผ่าพันธุ์ เมื่อรูปแบบสายเลือดนี้รวมเข้ากับสายเลือดอันดับแรก จะเป็นไปได้หรือไม่ที่ใครบางคนจะกลายเป็นจักรพรรดิมังกรผลึกที่กุมอำนาจทุกอย่าง แม้จะดูเหมือนว่านี่เป็นเพียงความเป็นไปได้ทางทฤษฎี แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ ในฐานะหัวหน้าขบวนการค้าซูซื่อหลาน ปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้หลุดมือได้อย่างไร แต่การที่ร้านกวางวิญญาณไม่สามารถวิจัยได้ ไม่ได้หมายความว่าร้านเทียนตงไม่สามารถวิจัยได้ อย่างไรก็ตามยังมีจักรพรรดิอยู่เบื้องหลังพวกมัน ดังนั้นเมื่อมันเริ่มติดต่อผู้บริหารระดับสูง มันจึงได้รับอนุญาตให้ประมูลสมบัติชุดนี้เต็มที่ และส่งมันกลับไปที่สาขาใหญ่เพื่อทำการวิจัยโดยละเอียด นี่อาจเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งยุคก็เป็นได้ วันแรกในการประมูลสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ สมบัติส่วนใหญ่ถูกขายในราคาสูง ว่ากันว่าการประมูลสมบัติจิตวิญญาณวันนี้ มีรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในการประมูลสมบัติจิตวิญญาณ แม้ว่าแผ่นรูปแบบวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลาจะไม่ใช่ชุดที่มีราคาสูงสุด แต่ด้วยคุณสมบัติของมันทำให้ผู้ประมูลจำนวนมากตระหนักถึงความสำคัญของสมบัติชุดนี้ ที่มาของสมบัติชิ้นนี้ก็เป็นปริศนาเช่นกัน เพราะข้อมูลจากร้านกวางวิญญาณแสดงให้เห็นว่าสมบัติชิ้นนี้ถูกค้นพบจากซากปรักหักพังและไม่มีอะไรอื่น แม้ว่าจริงๆแล้วสมบัติชิ้นนี้ยังไม่ผ่านการตรวจสอบโดยระดับจักรพรรดิในสภาบรรพชนโดยตรง แต่รายงานการวิจัยทั้งหมดก่อนเริ่มประมูลได้ถูกส่งไปยังสภาบรรพชนแล้ว และคุณสมบัติในการควบคุมเวลาเป็นที่ยอมรับ เนื่องจากพวกเขาออกจากถ้ำประมูลไม่ได้ ทั้งถังซานและจางห้าวซวนจึงพักอยู่ในถ้ำประมูล ถังซานนั่งสมาธิจ้องมองเข้าไปข้างในร่างกายและมุ่งความสนใจไปที่รอยประทับคริสตัลทันที ตอนที่จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ปรากฏตัวในวันนี้ อาจกล่าวได้ว่ารอยประทับคริสตัลกำลังปกป้องเขา แม้ว่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จะแผ่จิตสัมผัสไปที่ทุกคนในขณะนั้น หากจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกค้นพบ มันจะเป็นปัญหาใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย ถังซานไม่แปลกใจเลยหากจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จะมีความสามารถในการสร้างพิภพย่อย และแดนมรณะอาจเป็นมันสร้างขึ้น รอยประทับคริสตัลยังคงไม่มีปฏิกิริยา จริงๆไม่มีท่าทีว่าจะตื่นและดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลง อย่างน้อยจนถึงตอนนี้สิ่งที่นางมอบให้เขาก็เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตแดนสองขั้วที่ทำให้เขาพัฒนาการควบคุมโชคได้ดีขึ้น นอกจากนี้เนตรวิญญาณจิ้งจอกของเขายังเป็นระดับเจ็ด ซึ่งแข็งแกร่งกว่าเนตรจิ้งจอกสวรรค์ของติงไปมาก แม้จะยังไม่ค่อยเข้าใจความลึกลับของมัน แต่เขาก็ปล่อยให้มันพัฒนาต่อไป เขาไม่ต้องการไปหาจักรพรรดิมังกรผลึกก่อนที่เขาจะเป็นเทพเขาไม่มีความมั่นใจเมื่ออยู่ต่อหน้าจักรพรรดิเหล่านี้เลย หลังจากประสบการณ์สั้นๆที่เกิดขึ้นถังซานไม่ได้ฝึกฝนต่อไป สภาพแวดล้อมของสนามกีฬาไม่เหมาะสำหรับการฝึกฝนจริงๆ เขาอดไม่ได้ที่จะปล่อยความคิดให้โบยบินกลับไปที่เมืองจื่อเฉิง เสี่ยวเหมยยังรอเขาอยู่หรือเปล่านะ นางคงผิดหวังที่เขาไม่ไปพบตั้งแต่ครั้งแรก ข้าอยากกลับไปใจจะขาด ไม่ได้เจอเสี่ยวเหมยมาปีกว่าแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง นางคงสวยขึ้นมากแน่ๆ นางตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ในครั้งสุดท้ายที่ราชานกยูงและจักรพรรดิหงส์ผลึกต่อสู้กันทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อจักรพรรดิหงส์ผลึกกลับมาสร้างปัญหาอีกครั้ง ราชานกยูงคงมีปัญหาใหญ่มันจะสามารถป้องกันเมืองจื่อเฉิงได้หรือไม่ เมื่อถึงตอนนั้นเสี่ยวเหมยจะเป็นอย่างไรในฐานะทายาท ร้อยสิบเก้า จักรพรรดิหงส์ผลึกกลับมาอีกครั้ง แม้ถังซานจะรู้ว่าเขายังต้องฝ่าฟันอุปสรรคอันยาวไกลนี้ไปให้ได้ แต่เขาก็จะไม่ทนรอเฉยๆ ก่อนหน้านี้ที่เขาสามารถทำให้จักรพรรดิหงส์ผลึกล่าถอยได้ ส่วนใหญ่เป็นเพราะฝ่ายตรงข้ามถูกเผ่าอสูรนกยูงต้านไว้ แต่หากไม่มีราชานกยูงด้วยฐานการฝึกฝนของเขาคงเป็นไปไม่ได้ ทุกๆวันถังซานรู้สึกเหมือนกำลังแข่งกับเวลาถ้ามันไม่ได้ผลก็แค่พาเสี่ยวเหมยหนีไปโดยไม่สนใจอย่างอื่น เมื่อความแข็งแกร่งของนางเพียงพอ ค่อยพานางย้อนกลับมา ณ เมืองจื่อเฉิง จนกระทั่งตะวันลับขอบฟ้าเสี่ยวเหมยถึงออกจากโรงเรียนจื่อเฉิง เป็นเรื่องยากที่จะซ่อนความผิดหวังในสายตาของนาง เมื่อนางไม่พบคนสองคนที่กำลังมองหา เสี่ยวเหมยกลับไปที่ร้านชานมเหมยกงซี ร้านยังไม่ปิดและซูฉินกำลังยุ่ง เสี่ยวเหมยเพิ่งกลับบ้านเมื่อคืนนี้ และเมื่อซูฉินเห็นนางจึงอดไม่ได้ที่จะถาม ทำไมวันนี้ถึงต้องออกไปข้างนอก เสี่ยวเหมยขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วกล่าว แม่คะข้าหาเขาไม่เจอ ลูกหมายถึงชูร่านะหรือ ซูฉินถามขณะจัดของ ตอนนี้ไม่มีแขกและกำลังจะปิด เสี่ยวเหมยพยักหน้าแล้วจู่ๆก็ส่ายหน้า ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่แค่เขาถังซานก็ไม่อยู่ที่นั่นเหมือนกัน ถังซานมาจากโรงเรียนกู้คืนท่านแม่ช่วยถามนายกเทศมนตรีจางได้ไหมคะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาใช่ไหม ซูฉินถามอย่างสงสัย ดูเหมือนลูกจะสนใจถังซานจริงๆนะ นายกเทศมนตรีจางบอกว่าเขามีความสามารถมากและแม่ก็เห็นเขาหลายครั้งแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมทุกครั้งที่เห็นสายตาของเด็กคนนั้น แม่มักจะรู้สึกว่าเขามีบางอย่างอยู่ในใจ แม่จำได้ว่าลูกเคยบอกว่าเขาเป็นพนักงานกวาดพื้นที่โรงเรียน ลูกลองไปถามหรือยัง เสี่ยวเหมยกล่าว ข้าถามแล้วค่ะ เขาไม่ได้ไปทำงานพักหนึ่งแล้วข้าแค่อยากเจอเขา อืมแต่นายกเทศมนตรีจางไม่ได้อยู่ในเมืองจื่อเฉิง เขากลับไปที่ฐานใหญ่เพื่อรายงานภารกิจของเขา แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ ครั้งล่าสุดได้ยินว่าฐานใหญ่คิดจะย้ายเขากลับไปประจำที่นั่น อีกอย่างไม่รู้ว่านายกเทศมนตรีจางเรียนวิธีสร้างวงเวทมาจากไหน แผ่นรูปแบบรวบรวมออร่าที่เขาทำนั้นนำประโยชน์มากมายมาสู่องค์กร ตอนนี้เขาได้รับการเลื่อนเป็นระดับสีน้ำเงิน เฮ้อที่จริงแม่ก็หวังว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปได้ เราร่วมมือกันเป็นเวลานานมากแล้ว แม่และลูกสาวมาที่หลังร้านชานมซึ่งเป็นห้องพักเล็กๆแต่มีบรรยากาศที่อบอุ่น เสี่ยวเหมยมองไปยังห้องที่นางเติบโตมา และสีหน้าของนางก็อ่อนลง ซูฉินนำอ่างน้ำจุ่มผ้าขนหนูสะอาดลงในน้ำเช็ดร่างกายของตัวเองโดยหันหลังให้เสี่ยวเหมย และถามอย่างรู้กัน เขาเป็นอย่างไรบ้าง เสี่ยวเหมยเข้าใจโดยสัญชาตญาณว่า เขาที่แม่กำลังถามหมายถึงใคร ไม่ค่อยดีนัก ข้ารู้สึกได้ว่าอาการบาดเจ็บของเขารุนแรงมากและยากรักษาให้หาย ซูฉินถอนหายใจและไม่พูดอะไร เสี่ยวเหมยอดไม่ได้ที่จะกล่าว แม่คะ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่มนุษย์แต่เขาดีกับข้าตั้งแต่ข้ายังเด็ก แม้แต่ลูกคนอื่นๆของเขาก็ยังไม่ได้รับการสั่งสอนเท่าข้า เขาสอนข้าทุกอย่างแม้แต่ความลับของบรรพชนที่ถูกสั่งสมมา เขาทราบจุดประสงค์ของเราแต่ก็ยังสนับสนุนให้ข้าสืบราชบัลลังก์ ทั้งหมดนี้เพราะรักท่านจากใจจริงใช่ไหม แผ่นหลังของซูฉินแข็งทื่อเล็กน้อยและกล่าว แม่ไม่แน่ใจ เสี่ยวเหมยสูดหายใจเข้าลึกๆราวกับว่านางได้รวบรวมความกล้าและกล่าว แม่คะเขาบอกข้าว่าเขาอาจอยู่ได้อีกแค่สองสามปี ท่านต้องการพบเขาไหม ซูฉินหันกลับมาแววตาของนางดูซับซ้อนและกล่าว เสี่ยวเหมยลูกยังเด็กเกินไป เขาไม่ใช่คนดีลูกไม่จำเป็นต้องฟังสิ่งที่เขาพูดมากเกินไป ถ้าเขาสอนลูกลูกก็แค่ตั้งใจเรียนให้หนัก ทำไมกัน เห็นได้ชัดว่าเสี่ยวเหมยไม่คิดว่าแม่จะกล่าวเช่นนี้กับนาง และไม่คิดว่าแม่จะคิดเกี่ยวกับราชานกยูงเช่นนี้ด้วย ซูฉินถอนหายใจแววตาของนางอ่อนลงและกล่าว แม่ไม่ต้องการให้เจ้าแปดเปื้อน อย่างที่เจ้ารู้แม้ว่าเขาจะไม่บริสุทธิ์ใจแต่จุดประสงค์ของเขาก็ไม่กระทบต่อเรา เราแค่ใช้ซึ่งกันและกันส่วนเรื่องความรักบางทีเขาอาจจะรักแม่จริงๆแต่ เราเลิกพูดเรื่องนี้เถอะพรุ่งนี้เช้าแม่จะถามเรื่องถังซานให้ลูก ด้วยเหตุนี้ซูฉินจึงหันหลังและอาบน้ำต่อแต่เสี่ยวเหมยก้าวไปข้างหน้าสองก้าวกอดแม่จากด้านหลังและกล่าว แม่ข้าไม่ว่าเขาจะรักท่านจริงหรือไม่ อย่างน้อยข้าก็รักท่านและจะรักท่านแม่ตลอดไป สีหน้าของซูฉินซับซ้อนขึ้นในทันที นางหันหลังกลับและโอบเสี่ยวเหมยเข้าไปในอ้อมแขนและกล่าว แม่ก็รักลูกแม่แค่หวังว่าลูกจะไม่ได้รับบาดเจ็บ เสี่ยวเหมยพยักหน้าน้อยๆและกล่าว แม่ข้าข้าจะพยายามให้หนักขึ้นกว่านี้ เพื่อท่านและเพื่อให้มนุษย์เราสามารถมีพื้นที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ในขณะนั้นสายตาของซูฉินก็หรี่ลงในทันทีและมองไปทางหน้าต่าง จิตสังหารวาบเข้ามาในดวงตาของนาง นั่นใคร เสี่ยวเหมยก็ประหลาดใจเช่นกันนางรีบลุกขึ้นจากอ้อมกอดและมองไปทางหน้าต่าง นอกหน้าต่างมีเสียงที่แยกแยะไม่ออกดังขึ้น ข้าเอง เมื่อได้ยินเสียงนี้สีหน้าของซูฉินก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และมือขวาของนางกดเบาๆบนไหล่ของเสี่ยวเหมย ลูกไปรอแม่อยู่ที่บ้านอย่าออกไปข้างนอกเชื่อแม่ หลังจากพูดเสร็จก็มีออร่าสีขาวปรากฏขึ้นบนร่างกายของนาง และนางก็ออกไปนอกหน้าต่างในชั่วพริบตา เสี่ยวเหมยยืนขึ้นและต้องการจะตามไป แต่หลังจากนั้นนางก็รั้งตัวเองไว้ ด้านนอกร้านชานมเหมยกงซีร่างผอมบางยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อมันเห็นซูฉินดวงตาของมันก็สับสนอยู่เล็กน้อย เจ้ามาทำไม ซูฉินกล่าวอย่างเย็นชา จักรพรรดิหงส์ผลึกมองไปที่ซูฉินด้วยแววตาซับซ้อนและตอบ นั่นคือลูกสาวของเจ้ากับเขาจริงหรือ ซูฉินกล่าวอย่างเย็นชา ใช่มีอะไรจักรพรรดิหงส์ผลึกผู้สูงส่งต้องการอะไรกับแม่และลูกสาวธรรมดาธรรมดากันละ จักรพรรดิหงส์ผลึกส่ายหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าและกล่าว ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นข้ามาเพื่อพบเจ้าข้ายังมีเรื่องสำคัญต้องสะสางที่ราชสำนักบรรพชน แล้วข้าจะไปรับเจ้าเมื่อเสร็จงาน ดวงตาของซูฉินแข็งกร้าวและกล่าว เจ้าคงได้แค่ร่างไร้วิญญาณของข้าไปเท่านั้น จักรพรรดิหงส์ผลึกกำหมัดแน่นและกล่าว นี่เจ้ารักเขามากจนไม่สามารถตัดใจได้งั้นหรือ ข้าบอกเจ้าแล้วเขาถูกข้าโจมตีครั้งก่อนอย่างมากคงอยู่ได้อีกไม่เกินสามปี ถึงข้าไม่มาเขาก็อยู่ได้ไม่นาน ซูฉินไม่พูดอะไรแต่มองมันอย่างเย็นชา จักรพรรดิอสูรที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งค่อยๆอึดอัดเล็กน้อยและหลังจากนั้นไม่นานมันก็ค่อยๆกล่าว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี ข้าไม่ต้องการ ซูฉินกล่าวอย่างเฉยเมย จักรพรรดิหงส์ผลึกมองไปที่ร้านชานมแล้วกล่าว หือในเมื่อนางเป็นลูกสาวของเขางั้นก็ไม่สำคัญ เมื่อข้ากลับมาอีกครั้งเผ่าอสูรนกยูงจะต้องล่มสลาย ซูฉินหัวเราะในทันทีรอยยิ้มของนางช่างสวยงามแต่ในตอนนี้มันให้ความรู้สึกแปลกๆและกล่าว เอาเลยอยากทำอะไรก็เชิญ ถ้าเจ้ามีความสามารถเจ้าก็ฆ่าพวกเราให้หมดเลยสิอย่าให้เหลือ ดวงตาของจักรพรรดิหงส์ผลึกฉายแววประหลาดใจในทันที นี่เป็นครั้งแรกที่มันเห็นซูฉินเป็นเช่นนี้